เด็กหญิงขอทานที่ทุกคนมองข้ามวันหนึ่งกลับได้รับการช่วยเหลือจากมหาเศรษฐีผู้ลึกลับ แต่ความจริงที่ถูกเปิดเผยหลังจากสิบปีทำให้ทุกคนต้องช็อก ความลับที่เธอไม่เคยรู้กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอและผู้คนรอบตัวไปตลอดกาล เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือธรรมดาแต่มันคือความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด เด็กหญิงตัวเล็กนั่งข้างถนนมือเล็กยื่นออกไปขอเศษเงินจากผู้คนที่เดินผ่าน แสงแดดร้อนแรงแผดเผาผิวเสียงรถยนต์บีบแตรดังระงมกลิ่นควันดำจากท่อไอเสียคลุ้งอยู่รอบตัว เสื้อผ้าที่เธอสวมขาดรุ่งริ่งเหงื่อไหลซึมตามแก้มผสมกับฝุ่นจนเป็นคราบ สายตาผู้คนส่วนใหญ่เต็มไปด้วยความเมินเฉยมีเพียงไม่กี่คนที่หย่อนเหรียญลงในถ้วยเก่าๆของเธอ ทันใดนั้นรถหรูสีดำมันเงาจอดสนิทข้างฟุตบาทกระจกรถลดลงช้าๆเผยให้เห็นใบหน้าของชายผู้มั่งคั่ง เขามองเด็กหญิงด้วยสายตาที่ลึกซึ้งไม่ใช่ความเวทนาแต่เหมือนสายตาที่คุ้นเคยกับบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ ชายคนนั้นก้าวลงจากรถรองเท้าหนังเงาวับเหยียบลงบนพื้นปูนแตกหักเขาโน้มตัวลงถามชื่อของเธอ เสียงของเขานุ่มนวลแต่แฝงด้วยอำนาจเด็กหญิงลังเลเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยชื่อที่เธอใช้มาโดยตลอด ทันทีที่ได้ยินชื่อชายมหาเศรษฐีสะดุ้งเล็กน้อยแววตาของเขาเปลี่ยนจากความสุขุมเป็นความตกใจ ริมฝีปากของเขาขยับเบาๆราวกับพึมพำชื่อที่เขาเคยได้ยินเมื่อสิบปีก่อน เด็กหญิงมองเขาด้วยความงุนงงเธอสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างที่ไหลเวียนในอากาศ เสียงหัวใจของเธอเต้นดังในอกขณะที่ความเงียบระหว่างทั้งสองกลับหนักหน่วงยิ่งกว่าความวุ่นวายรอบถนน เขาควักสิ่งหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้อสูบลมหายใจลึกแล้วเผยภาพถ่ายเก่าๆที่ซีดจาง ภาพถ่ายนั้นเป็นรูปเด็กทารกในผ้าอ้อมสีขาวและด้านหลังภาพมีชื่อเดียวกับที่เธอเพิ่งเอ่ยออกมา มือเล็กของเธอสั่นระริกเมื่อได้เห็นภาพนั้นความหนาวเย็นแทรกซึมเข้ามาในร่างกายแม้แดดยังคงแผดเผา ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นสายตาของเขาสั่นไหวระหว่างความสุขและความหวาดหวั่น เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ทุกคำชัดเจนราวกับฟ้าผ่าลงตรงกลางใจของเธอ หนูคือคนที่ฉันตามหามาตลอดสิบปี เสียงรอบข้างหายไปเหลือเพียงความเงียบที่กดทับเหมือนกำแพงหนักเด็กหญิงหายใจติดขัดร่างกายแข็งทื่อ ในห้วงวินาทีนั้นความจริงที่ถูกซ่อนเร้นมาตลอดทั้งชีวิตกำลังจะเปิดเผยออกมา ริมฝีปากของเด็กหญิงแห้งผากเธอพยายามจะขยับพูดแต่เสียงกลับขาดหาย ดวงตาเล็กสั่นไหวมองไปที่ภาพถ่ายสลับกับใบหน้าของชายตรงหน้าราวกับสมองไม่ยอมรับสิ่งที่ได้ยิน เสียงเครื่องยนต์รอบข้างยังดังระงมแต่กลับเบาลงในความรับรู้เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรง มือที่ถือถ้วยเหรียญตกหล่นลงพื้นเสียงโลหะกระทบปูนก้องสะท้อนเหมือนระฆังเตือนภัย ผู้คนที่เดินผ่านเริ่มชะลอฝีเท้าจ้องมองทั้งสองด้วยความสงสัยแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากถาม ชายมหาเศรษฐีก้าวเข้าใกล้ดวงตาของเขาแดงก่ำเหมือนจะร้องไห้แต่กลับแข็งกร้าวอย่างควบคุมตัวเอง ฉันเคยสูญเสียลูกสาวไปในคืนที่ไฟไหม้โรงพยาบาล เสียงของเขาสั่นพร่าแต่ยังเต็มไปด้วยความชัดเจน เด็กหญิงเบิกตากว้างคำพูดนั้นเหมือนกรีดลึกลงในใจภาพความทรงจำเลือนรางของเปลวไฟและเสียงกรีดร้องย้อนกลับมา เธอจำได้เลือนๆว่าเคยถูกอุ้มออกมาท่ามกลางควันและเสียงวุ่นวายแล้วก็ไม่มีใครกลับมาหาอีก แต่หนู หนูไม่ใช่ลูกของคุณเสียงเล็กพยายามค้านแต่ดวงตาของเธอกลับเผยความหวาดกลัว ชายคนนั้นหยิบสร้อยเส้นเล็กๆออกมาจากกระเป๋าสร้อยเงินเก่าที่มีจี้เล็กๆรูปดอกกุหลาบสร้อยเส้นนี้ถูกพบใกล้ซากตึกในวันนั้นเขาเกื้อมมือไปใกล้ค่อยๆเปิดเสื้อคอเก่าของเธอออกเล็กน้อยและที่ใต้ผ้าขาดขาดนั้นจี้กุหลาบเหมือนกันห้อยอยู่ตรงคอเล็กๆของเด็กหญิงสายตาของทั้งคู่สบกันราวกับเวลาหยุดนิ่งลมหายใจของเธอหนักหน่วงเหมือนมีหินกดทับอกความเงียบกินเวลายาวนานก่อนที่เสียงรถไฟฟ้าบนรางด้านบนจะแล่นผ่านทำให้ทุกคนรอบข้างหันไปมองเด็กหญิงก้าวถอยหลังทีละก้าวร่างกายของเธอสั่นสะท้านไปทั้งตัวความกลัวปะปนกับความจริงที่เกือบรับไม่ไหวถ้าเรื่องนี้เป็นจริงเธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากแล้วทำไมหนูต้องมาอยู่ตรงถนนคำถามนั้นเหมือนคมมีดเสียบลึกเข้าไปในหัวใจของชายผู้มั่งคั่งเขาหลับตาลงสูดลมหายใจยาวเสียงสะอื้นแผ่วเบาหลุดออกมาเพราะมีใครบางคนตั้งใจจะพรากหนูไปจากฉันเด็กหญิงตัวสั่นความเย็นวาบไหลผ่านสันหลังภายในหัวเต็มไปด้วยคำถามและความกลัวที่ไม่อาจห้ามได้และทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังใกล้เข้ามาอย่างเร่งรีบจากมุมถนน เธอหันไปมองเห็นชายแปลกหน้าสวมเสื้อเก่าและหมวกปีกกว้างก้าวเข้ามาด้วยสายตาแข็งกร้าวมือของเขากำแน่นบีบวัตถุบางอย่างที่สะท้อนแสงในแดดแรงกล้าเด็กหญิงหายใจติดขัดอีกครั้งลมหายใจกลายเป็นเสียงสั้นๆที่ขาดห้วงและในวินาทีนั้นเองความลับที่ถูกปิดบังมาตลอดสิบปีกำลังจะถูกเปิดเผยอย่างโหดร้ายกว่าที่เธอเคยจินตนาการเสียงฝีเท้าหนักกระแทกกับพื้นซีเมนต์ก้องสะท้อนในอากาศร้อนอบอ้าวเด็กหญิงตัวแข็งทื่อสายตาตรึงอยู่กับชายแปลกหน้าที่กำลังเดินตรงเข้ามาร่างสูงของเขาดูแข็งกร้าวแสงแดดสะท้อนเงาทาบยาวลงบนพื้นเหมือนเงามืดกำลังกลืนกินทุกสิ่งชายมหาเศรษฐีรีบขยับตัวมาข้างหน้าร่างกายใหญ่โตปกป้องเด็กหญิงเอาไว้เบื้องหลังคุณเป็นใครเสียงของเขาต่ำหนักและสั่นด้วยความโกรธชายแปลกหน้าหยุดนิ่งหายใจแรงเหมือนพยายามกลั้นบางอย่างดวงตาของเขาจ้องเด็กหญิงอย่างไม่วางตามือที่กำวัตถุอยู่ค่อยๆเผยออกเผยให้เห็นมีดสั้นเก่าๆใบมีดสะท้อนแสงวาววับผู้คนที่ยืนดูรอบๆร้องอุทานด้วยความตกใจบางคนรีบถอยบางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดถ่ายเด็กหญิงหายใจแรงหัวใจเต้นเหมือนจะระเบิดความร้อนจากพื้นปูนแผ่ซ่านขึ้นมาทางฝ่าเท้าแต่ร่างกายกลับหนาวสั่นชายมหาเศรษฐีจ้องตาอีกฝ่ายอย่างไม่ละสายตาสิบปีที่ผ่านมาคือคุณใช่ไหมที่พรากเธอไปคำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าทุกคนรอบข้างตกตะลึงเด็กหญิงเบิกตากว้างสมองว่างเปล่าไปชั่วขณะชายแปลกหน้าหัวเราะเบาๆเสียงนั้นแห้งและเย็นชาใช่เพราะเด็กคนนี้ไม่ควรอยู่ในมือของคนอย่างคุณเสียงหัวเราะนั้นทำให้บรรยากาศรอบข้างมืดทึบทันตาทั้งที่แดดยังคงสาดแรงเด็กหญิงก้าวถอยหลังอีกครั้งแต่แผ่นหลังปะทะกับขาของชายมหาเศรษฐีที่ยืนขวางไว้เธอจึงไม่อาจหนีไปไหนได้กลิ่นสนิมโลหะจากใบมีดโชยมาแต่จมูกเธอกลืนน้ำลายฝืดคอดวงตาเริ่มพร่ามัวด้วยน้ำตาที่เอ่อคลอทำไมเสียงเล็กเปล่งออกมาแผ่วเบาแต่หนักแน่นพอจะให้ทุกคนได้ยินทำไมคุณถึงพรากหนูไป ชายแปลกหน้าขบกรามแน่นดวงตาวาวโรจน์เพราะฉันสาบานว่าจะไม่ปล่อยให้เลือดของตระกูลนั้นดำรงอยู่ ผู้คนรอบข้างถึงกับอึ้งเสียงซุบซิบดังขึ้นทันทีคำพูดนั้นเต็มไปด้วยความแค้นลึกที่ก่อมานานหลายปี เด็กหญิงรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบโคลงเคลงดวงอาทิตย์ที่เคยแผดเผากลับกลายเป็นเพียงแสงพร่าเลือนในสายตา เสียงหัวใจเต้นกระหน่ำเหมือนกลองศึกในอกความกลัวและความสงสัยกดทับร่างกายจนแทบหายใจไม่ออก ชายมหาเศรษฐีโกรธจัดเส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆเขาก้าวเข้าใกล้ชายแปลกหน้าเธอคือเลือดเนื้อเชื้อไขของฉันและฉันจะไม่ให้ใครแตะต้องเธออีกแม้แต่นิดเดียว เสียงของเขาก้องกังวานกลางถนนเหมือนคำประกาศสงคราม ใบหน้าของชายแปลกหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเกลียดชังเขายกมีดขึ้นสูงแสงสะท้อนวาบเข้าตาเด็กหญิงจนเธอเผลอหลับตาแน่น อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งเสียงทุกอย่างเงียบหายไปเหลือเพียงลมหายใจหนักของทั้งสามคน และเพียงชั่วพริบตา ชายแปลกหน้าก็พุ่งเข้ามาพร้อมใบมีดในมือ เสียงกรีดร้องของผู้คนดังระงมกลายเป็นคลื่นเสียงโถมเข้าใส่เด็กหญิง ร่างเล็กของเธอสั่นสะท้านสองขาพร้อมจะวิ่งหนีแต่กลับถูกตรึงไว้ด้วยแรงลึกลับที่หนักหน่วงยิ่งกว่าความกลัว ใบมีดสะท้อนแสงพุ่งตรงเข้ามาเสียงกรีดอากาศดังวืดจนขนลุกซู่ เด็กหญิงหลับตาแน่นหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาแต่ทันใดนั้นแขนแข็งแรงของชายมหาเศรษฐีก็ขวางไว้ เสียงเหล็กกระทบดังสนั่นสะเทือนมีดกระแทกกับนาฬิกาเหล็กราคาแพงที่อยู่บนข้อมือของเขาเกิดประกายไฟเล็กๆกระเด็นออกมา แรงปะทะทำให้คนทั้งคู่เซถอยหลังผู้คนรอบข้างกรีดร้องแตกตื่นรีบกรูกันออกห่าง ชายมหาเศรษฐีหอบหายใจร่างสูงใหญ่ยังคงยืนบังเด็กหญิงไว้เบื้องหลังมืออีกข้างกำไหล่เธอแน่นจนเธอรู้สึกถึงแรงสั่น สิบปีที่ผ่านมาเสียงของเขากระแทกออกมาจากลำคอฉันตามหาหนูทุกที่ทุกซอกมุมของโลกแล้ววันนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครเอาเธอไปอีกคำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเด็กหญิงไหลเวียนแรงขึ้นแต่ก็ปะปนด้วยความสับสนเหมือนทะเลคลื่นซัดชายแปลกหน้าหอบแรงสายตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งและความเกลียดชังที่ฝังลึกเธอไม่ควรได้รู้จักพ่อแท้ๆของเธอเพราะพ่อแท้ๆของเธอเสียงของเขากดต่ำลงคือศัตรูที่ทำลายทุกสิ่งที่ฉันรัก เด็กหญิงเบิกตากว้างภาพเบื้องหน้าสั่นไหวเหมือนโลกกำลังแตกเป็นเสียงเสียงคำว่าศัตรูก้องสะท้อนในหัวแกโกหกชายมหาเศรษฐีคำรามเส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆทุกสิ่งที่ฉันทำฉันทำเพื่อครอบครัวแต่พวกแก พวกแกคือคนที่พรากลูกสาวฉันไป เสียงทั้งคู่ปะทะกันกลางถนนเหมือนเสียงฟ้าร้องผู้คนที่ยืนมุงต่างลอบหายใจแรงไม่มีใครกล้าเข้ามาขวางเด็กหญิงหายใจติดขัดร่างเล็กสั่นสะท้านเหมือนถูกดึงไปทั้งสองฝั่งระหว่างเลือดเนื้อแท้จริงกับเงามืดของความแค้นภาพความทรงจำเลือนรางปรากฏขึ้นมาอีกครั้งเธอเห็นแสงไฟในคืนมืดเห็นแขนของใครบางคนอุ้มเธอวิ่งฝ่าควันเธอได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงเสียงที่เจ็บปวดจนแทงลึกในหัวใจแต่เสียงนั้นกลับถูกกลบด้วยเสียงชายสองคนที่กำลังทะเลาะตะโกนความจริงเหมือนกำลังค่อยๆเปิดเผยทีละชั้นทีละชั้นจนเธอเริ่มตัวสั่นไม่หยุดชายแปลกหน้ายกมีดขึ้นอีกครั้งใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไหลท่วมแต่สายตากลับแข็งกร้าวฉันเลี้ยงดูเธอมาฉันปกป้องเธอจากเงาของตระกูลนั้นฉันไม่ยอมให้เธอกลับไปเด็ดขาด เสียงนั้นเต็มไปด้วยความบิดเบี้ยวระหว่างความรักและความเกลียดชัง เด็กหญิงกัดฟันแน่นน้ำตาไหลอาบแก้มเธอกรีดร้องออกมาเสียงสั่นสะท้าน แล้วความจริงละใครกันแน่ที่โกหกฉันมาตลอดสิบปี ถนนทั้งสายเงียบกริบเหมือนทุกเสียงถูกกลืนหายไปในอากาศ ชายมหาเศรษฐีหันขวับไปมองชายแปลกหน้าสายตาเขาเต็มไปด้วยไฟโกรธแค้นและความเจ็บปวดปะปน ชายแปลกหน้ากำมีดแน่นสายตาแดงก่ำก่อนเอ่ยเสียงสั่นพร่าความจริงก็คือ เลือดของเธอคือกุญแจที่จะทำลายฉันคำพูดนั้นพุ่งเข้าหูเด็กหญิงเหมือนสายฟ้าเธอแทบทรุดลงกับพื้น ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จักพังทลายลงในชั่วพริบตาโลกที่เคยมัวหมองยิ่งมืดทึบกว่าเดิม และในวินาทีที่ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาอีกครั้งความลับที่หนักหน่วงยิ่งกว่าที่ใครคาดคิดกำลังจะถูกฉีกออกตรงกลางถนน เสียงฝีเท้าของชายแปลกหน้าดังกระแทกพื้นใกล้เข้ามาทีละก้าว มีดในมือของเขาแวววาวสะท้อนกับแสงแดดร้อนจัดราวกับประกายไฟที่พร้อมจะเผาผลาญทุกสิ่งตรงหน้า เด็กหญิงกรีดร้องสองขาก้าวถอยจนแทบล้มแต่แผ่นหลังยังถูกมือใหญ่ของชายมหาเศรษฐีกดปกป้องไว้ อย่าแตะต้องเธอเสียงคำรามดังก้องเหมือนคำสั่งของสัตว์ร้ายที่ปกป้องลูกน้อย ชายแปลกหน้าหยุดชะงักหายใจแรงเหมือนจะระเบิดออกมาสายตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่ขัดกับความแข็งกร้าวบนใบหน้า เธอไม่เข้าใจ เสียงเขาสั่นสะท้านเด็กคนนี้ ไม่ใช่เพียงลูกสาวของแกแต่เป็นรอยแผลของตระกูลเรา คำพูดนั้นแทงเข้าไปในใจของเด็กหญิงทันทีร่างเล็กสั่นเทาหูอื้อเหมือนโลกกำลังพังทลาย เธอมองหน้าชายทั้งสองเสียงหัวใจเต้นแรงเหมือนกลองศึกเธอไม่รู้ว่าใครคือความจริงและใครคือเงามืดที่ปกปิด ชายมหาเศรษฐีหันขวับไปดวงตาแดงก่ำแกกำลังบิดเบือน เด็กคนนี้คือเลือดเนื้อเชื้อไขของฉันไม่มีใครเปลี่ยนความจริงได้ ชายแปลกหน้าหัวเราะในลำคอเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวังแกคิดว่าเลือดของแกคือพรหรือ มันคือคำสาปต่างหาก เด็กหญิงตัวสั่นความหนาวเย็นวิ่งไล่ขึ้นสันหลังทั้งที่แดดยังคงแผดเผาเธอเริ่มได้กลิ่นคาวเหล็กจางๆจากใบมีดที่ส่องประกายอยู่ตรงหน้า นิว เกิดมาเพื่ออะไร เธอถามเสียงเบาราวกับลมพัดผ่านริมฝีปากแต่ทั้งสองคนกลับนิ่งเงียบในทันที ความเงียบนั้นกดทับจนแทบหายใจไม่ออกเสียงจังหวะหัวใจดังสะท้อนในกะโหลกเหมือนกลองที่ไม่มีวันหยุด แล้วชายแปลกหน้าก็เอ่ยขึ้นช้าๆเสียงของเขาหนักแน่นเหมือนหินกลิ้งลงจากภูเขา เธอคือกุญแจ ที่สามารถเปิดเผยความลับที่เราพยายามซ่อนมาตลอดสิบปี เด็กหญิงเบิกตากว้างลมหายใจขาดห้วงดวงตาเริ่มพร่ามัวด้วยน้ำตา ชายมหาเศรษฐีโกรธจนมือกำแน่นจนเส้นเลือดผุดหยุดพูด เธอไม่ควรต้องรู้ความจริงอันโสโครกนี้ คำพูดนั้นกลับยิ่งทำให้เด็กหญิงใจสั่นเธอหันไปสบตาชายผู้มั่งคั่งสายตาที่เคยให้ความอบอุ่นกลับแฝงด้วยเงามืดที่น่ากลัว เสียงรอบข้างหายไปอีกครั้งถนนทั้งสายเหมือนถูกกลืนลงสู่ห้วงลึกมีเพียงเสียงหอบหายใจหนักของทั้งสามที่ปะทะกันกลางอากาศ พูดมา เสียงเล็กๆของเด็กหญิงสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวหนูอยากรู้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความจริงแบบไหน ดวงตาของชายทั้งสองเบิกกว้างเหมือนถูกฟ้าผ่าในเวลาเดียวกัน ชายแปลกหน้าหัวเราะในลำคออีกครั้งก่อนยกมีดขึ้นสูงกว่าเดิมความจริงก็คือ ตระกูลที่แกเกิดมาไม่ได้เป็นเพียงเจ้าของความมั่งคั่งแต่คือผู้สร้างหายนะที่ทำลายชีวิตของคนอีกนับร้อย คำพูดนั้นแทรกเข้าไปในใจเด็กหญิงเหมือนพิษร้ายร่างเล็กทรุดฮวบลงกับพื้นน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอเงยหน้ามองชายมหาเศรษฐีที่ยืนเงียบสีหน้าเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความลับที่พยายามเก็บซ่อน ริมฝีปากของเธอสั่นระริกก่อนเอ่ยออกมาอย่างสิ้นหวัง หนูเป็นลูกสาวของปีศาจใช่ไหม เสียงนั้นก้องสะท้อนกลางถนนเหมือนมีดกรีดลงกลางหัวใจของทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ชายมหาเศรษฐีหน้าถอดสีทันทีเขาก้าวเข้าไปคว้ามือเล็กๆของเธอไว้แน่นไม่ หนูคือสิ่งเดียวที่บริสุทธิ์ที่สุดในชีวิตของพ่อ แต่ดวงตาของเขากลับเผยร่องรอยบางอย่างที่ไม่อาจปิดบังได้อีกต่อไป มือใหญ่ที่กุมมือเล็กนั้นแน่นสั่นเด็กหญิงสัมผัสได้ถึงความร้อนเผาจากฝ่ามือแต่กลับไม่อาจละสายตาจากประกายในดวงตาที่สั่นไหว เขาบอกว่าเธอคือสิ่งบริสุทธิ์ที่สุดในชีวิตแต่สายตานั้นกลับมีบางอย่างปกปิดเหมือนกำแพงสูงที่ไม่เคยเปิดให้ใครได้เห็น เด็กหญิงหอบหายใจถี่เสียงสะอื้นติดอยู่ในลำคอเธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักอึ้งกดทับลงมาจนหายใจแทบไม่ออก ชายแปลกหน้าหัวเราะแห้งๆดังก้องสะท้อนในความเงียบที่กดดันเห็นไหม แกยังโกหกไม่หยุด เขาก้าวเข้ามาอีกก้าวมีดยกขึ้นจนแสงแดดสะท้อนแสบตาเด็กคนนี้ไม่ใช่เพียงลูกสาว แต่คือกุญแจที่จะเปิดเผยบาปของตระกูลแกต่อสายตาทุกคน ผู้คนรอบข้างที่ยืนมุงอยู่เริ่มซุบซิบหนักขึ้น เสียงดังราวกับคลื่นทะเลที่ซัดเข้าฝั่ง เด็กหญิงส่ายหัวทั้งน้ำตาบาปอะไร หนูไม่เข้าใจ เสียงเล็กนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและในชั่วขณะนั้นเองความทรงจำที่ถูกกดทับมาตลอดกลับผุดขึ้นมาเหมือนสายฟ้าแลบ เธอเห็นภาพในหัวเสียงกรีดร้องของผู้หญิงเสียงระเบิดดังสนั่นกลางคืนมืด และแสงเพลิงที่โหมไหม้ เธอเห็นชายคนหนึ่งอุ้มทารกออกจากกองเพลิงเสียงหอบหนักดังชัดเจน แต่ทันทีหลังจากนั้น เธอก็ได้ยินเสียงปืน เด็กหญิงสะดุ้งเฮือกเมื่อภาพนั้นชัดเจนขึ้น ความเจ็บปวดเหมือนถูกกรีดกลางหัวใจ เธอกัดฟันแน่นร่างกายสั่นสะท้านสองมือกุมหัวน้ำตาไหลพรากหนูจำได้ มีคนยิง มีคนถูกฆ่า ชายมหาเศรษฐีหน้าถอดสีทันทีเขารีบโน้มตัวลงมาจับไหล่เล็กไว้แน่นไม่หนูไม่ต้องนึกถึงมัน แต่คำพูดนั้นกลับยิ่งทำให้ทุกคนรอบข้างสงสัยมากขึ้นสายตาทุกคู่หันมาจ้องเขาอย่างจับผิด ชายแปลกหน้าตะโกนเสียงก้องใช่แล้ว คืนที่โรงพยาบาลไฟไหม้ ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการล้างบางที่ตระกูลเขาสั่งเอง เสียงนั้นดังชัดจนทุกคนชะงักเหมือนสายฟ้าผ่าลงกลางถนน เด็กหญิงตัวสั่นหัวใจแทบหยุดเต้นเธอเงยหน้ามองชายผู้มั่งคั่งตรงหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว บอกหนูมา เสียงเล็กขาดห้วงแต่ชัดเจนมันจริงไหม ชายมหาเศรษฐีนิ่งเงียบใบหน้าแข็งค้างเหมือนรูปสลักความเงียบนั้นโหดร้ายกว่าคำสารภาพใดๆริมฝีปากของเขาสั่นระริกแต่ไม่มีคำพูดใดออกมาเด็กหญิงสะอื้นหนักน้ำตาไหลไม่หยุดร่างเล็กทรุดลงกับพื้นเหมือนโลกทั้งใบถล่มทับชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาอีกครั้งเสียงของเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความเคียดแค้นนี่แหละคือเหตุผลที่ฉันไม่ปล่อยให้เธอกลับไปเพราะความจริงจะฆ่าเธอได้เร็วกว่ามีดในมือฉันเสียอีกสายลมร้อนพัดผ่านเหมือนเสียงโหยหวนความจริงที่ถูกซ่อนเร้นมาเกินสิบปีกำลังค่อยๆกัดกินทุกหัวใจตรงนั้นและในวินาทีที่ทุกคนแทบหายใจไม่ออกชายมหาเศรษฐีก็เอ่ยคำแรกออกมาเสียงแหบแห้งแต่ก้องชัดใช่ทุกอย่างหยุดนิ่งทันทีผู้คนรอบข้างตะลึงจนเงียบงันมันคือความจริงที่ฉันพยายามฝังกลบมาตลอดสิบปีเด็กหญิงเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความแตกสลายเสียงสะอื้นติดอยู่ในลำคอแล้วหนูละเสียงเล็กเอ่ยแผ่วเบาหนูคือใครกันแน่ชายมหาเศรษฐีจ้องลูกสาวน้ำตาเอ่อคลอที่หางตาริมฝีปากเขาเริ่มเปิดช้าๆเตรียมจะเปิดเผยสิ่งที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนวีชายมหาเศรษฐีสูดลมหายใจลึกดวงตาแดงก่ำเขาทรุดตัวลงนั่งตรงหน้าเด็กหญิงสองมือประคองใบหน้าเล็กที่เต็มไปด้วยน้ำตาหนูคือเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อเสียงเขาแผ่วเบาแต่หนูไม่ใช่ปีศาจเหมือนที่พวกเขาว่าเด็กหญิงสะอื้นแรงดวงตาสั่นไหวระหว่างความเชื่อและความกลัวชายแปลกหน้าชะงักมือที่กำมีดสั่นระริกน้ำตาเอ่อเต็มดวงตาถ้าเธอไม่ใช่ปีศาจแล้วครอบครัวฉันที่ตายไปล่ะใครจะรับผิดชอบความเงียบโถมทับทุกคนเหมือนเวลาหยุดหมุนมหาเศรษฐีคุกเข่าลงกับพื้นตรงหน้าชายแปลกหน้าเสียงเขาสั่นสะท้านฉันจะชดใช้ให้ทั้งหมดแม้จะใช้ทั้งชีวิตที่เหลือผู้คนรอบข้างต่างตกตะลึงไม่มีใครคาดคิดว่าชายผู้มั่งคั่งจะก้มศีรษะลงต่ำเช่นนั้นเด็กหญิงมองภาพตรงหน้าด้วยหัวใจที่สั่นระรัวเธอไม่เข้าใจความแค้นไม่เข้าใจบาปเก่าของผู้ใหญ่แต่เธอเข้าใจว่าเธอคือเหยื่อของเรื่องราวทั้งหมดมือเล็กเอื้อมไปจับแขนของชายแปลกหน้าน้ำเสียงสั่นเครือขอร้องพอเธอหนูไม่อยากให้ใครต้องตายเพราะหนูอีกคำพูดนั้นเหมือนลมเย็นพัดผ่านกลางเพลิงที่กำลังโหมชายแปลกหน้าหลับตาน้ำตาหยดลงกับพื้นเขาทิ้งมีดลงจนเสียงโลหะกระทบดังสะท้อนเสียงรอบข้างกลับมาอีกครั้งรถยนต์แล่นผ่านเสียงฝีเท้าของผู้คนเริ่มเคลื่อนไหวแต่ในวงแคบเล็กๆตรงนั้นกลับเงียบสงัดเหมือนโลกอีกใบเด็กหญิงก้มหน้าร้องไห้มือเล็กกอดทั้งสองคนไว้แม้จะเปรอะไปด้วยฝุ่นและเหงื่อหนูไม่อยากเป็นกุญแจของความลับหนูอยากเป็นแค่ลูกคนหนึ่งเสียงนั้นก้องสะท้อนในใจของทั้งสองชายน้ำตาที่ต่างเก็บซ่อนไว้มานานไหลพรั่งพรูออกมาดวงอาทิตย์คล้อยต่ำแสงสีทองสาดลงมาทาบพื้นถนนความร้อนค่อยๆจางลงกลายเป็นเพียงไออุ่นที่โอบกอดเงาร่างทั้งสามและในที่สุดเรื่องราวสิบปีแห่งความลับความแค้นและความเจ็บปวดก็ถูกปิดฉากลงด้วยอ้อมกอดที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่แท้จริงที่สุด